สุขใจเหลือ เมื่อมาเที่ยวเมืองปรางกู
เมืองเก่าปรางกู่ ที่อยู่นกเป็ด ฝีมือเด็ดผ้าไหม เจรไนพลอยดี มากมีอารยธรรม อำเภอปรางกู่ โดยการนำของนายวิทยาชัยเดชกำจรนายอำเภอปรางกู่ ประธานคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นอำเภอชั้นนำด้านการบริหารจัดการ ด้วยกลไกพชอ ถักทอพลังจากทุกภาคส่วน ใช้ข้อมูลที่เป็นสภาพปัญหาในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งบูรณาการทรัพยากรร่วมกันในการดำเนินงาน เพื่อให้ประชาชนอำเภอปรางกู่ได้มีส่วนร่วมในการสะท้อนปัญหา และชื่นชมยินดีในความสำเร็จของการดำเนินงาน ในปี 2566 ต่อเนื่องปี 2567 ได้กำหนดวาระงานอำเภอปรางกู่จำนวน 4 วาระคือ ปลอดโรค ปลอดภัย พัฒนากลุ่มวัย และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตลอดหลายชั่วอายุคนของคนอำเภอปรางกู่ ที่มีวิถีชีวิต การดำรงชีพในภาคเกษตรกรรมที่ผูกพันกับสายน้ำ ตลอดจนแหล่งน้ำในลักษณะหนองคลองบึงจำนวนมาก ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำ รวมทั้งปลาน้ำจืดหลากชนิด ที่นำมาเป็นอาหารหลากหลากเมนูสำหรับบริโภค และมีบรรพชนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ที่ต้องสังเวยชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี จากสภาพปัญหาดังกล่าว ในวาระปลอดโรคกำหนดประเด็นการขับเคลื่อนในเรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ด้วยการสร้างความรอบรู้ให้ประชาชน ผ่านกิจกรรมการประชุม การจัดนิทรรศการ รวมทั้งการรณรงค์ในงานบุญ และงานส่วนรวมต่างๆของหมู่บ้านชุมชน เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคของประชาชน และแสวงหาความร่วมมือ เพื่อการจัดสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล ให้เพียงพอต่อการกำจัดสิ่งปฏิกูลในพื้นที่อำเภอปรางกู่ เพื่อให้ประชาชนในอำเภอปรางกู่ ปลอดจากโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ในวาระพัฒนากลุ่มวัย พชอ.ปรางกู่ ได้ขับเคลื่อนการดูแลกลุ่มเปราะบาง ผ่านกิจกรรมปั่นปันสุข ร่วมกับชมรมคนปรางกู่ไม่ทอดทิ้งกัน เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ในพื้นที่อำเภอปรางกู่ ในทุกวันพฤหัสบดีสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือน โดยได้รับทุนจากการบริจาคของประชาชนอำเภอปรางกู่ ซึ่งปัจจุบันมีเงินทุนทั้งสิ้น 184,855 บาท 17 สตางค์ อีกทั้งยังได้ผนวกกับกิจกรรมปรางกู่เมืองคนดี มีน้ำใจ นุ่งผ้าไทยใส่บาตรนำข้าวก้นบาตรพัฒนาคนพัฒนาชาติ โดยนำสิ่งของที่ได้จากการบิณฑบาต นำไปช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถประคับประคองการดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ผลงานและความภาคภูมิใจ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงความชื่นชม ในความร่วมมือและมุ่งมั่นพัฒนา เพื่อยกระดับการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชน ปี 2566 ตำบลสมอ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ตำบลต้นแบบจัดการคุณภาพชีวิต โรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ปี 2566 จากวันนั้นถึงวันนี้ สิ่งดีงามได้เกิดขึ้นมากมาย ในท่ามกลางการร่วมแรงร่วมใจ หล่อหลอมพลังจากทุกภาคส่วน ทั่วทั้งอำเภอปรางกู่ ด้วยกลไกพชอ ขยายการขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นสู่เป้าหมาย คนปรางกู่มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เป็นที่พึ่งของชุมชน ดูแลทุกคน ทุกอย่าง ทุกที่ ทุกเวลา ด้วยปรัชญา
ถึงเป็นบ้านนา
คนปรางกู่
ไม
ไม่ทอด่ทิ้งกัน
ฟูฟ้าเหมือนเมืองอื่นเขา แต่เรื่องน้ำใจไม่เบา มาเถิดพวกเรามาเที่ยวปรางกู